สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์ไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงภาพรวมก่อนนะคะด้วยพลังงานไพ่เทพสังหรณ์ ชาวราศีกุมลัคนากุมท่านผู้ชมทุกท่านจะอธิษฐานจิตขณะที่อาจารย์สับไพ่ได้เลยนะคะ เจอพลังงานดีก็กดรับกดไลค์กดแชร์ไปเป็นการหนุนดวงท่านได้นะคะ พลังงานไพ่เทพสังหรณ์จะอ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับท่านว่าไงใบที่หนึ่งค่ะ ท่านอาจจะมีปัญหาที่จะต้องขัดแย้งกับ คู่อริก็ได้นะคะการต่อสู้การช่วงชิง ในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะบางครั้งมันก็เลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะเพราะคนเรา มันก็เป็นธรรมดาในช่วงหนึ่งที่อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเจอคู่แข่ง ทางการค้าอะไร เกิดขึ้นได้นะคะทุกคนเจออาจารย์บอกเลย นะคะแต่มันอยู่ที่เราใช้สติปัญญา ในการที่จะ ช่วงชิงความสำเร็จหรือโอกาสชนะแบบไหนนะคะ หมายเลขสามแปดนะ คู่ธาตุลมอืมอ่าอันนี้เลขที่จะไม่ไม่ยอม ซะด้วยนะถ้าเหมือนกับเอ้ยเราถูกอ่ะเราก็ไม่ยอมนะ พละอ่าแต่ก็ยังมีไพ่ที่รู้จักปล่อยวางอยู่โอเคนะคะอาจารย์ขอเชื่อมไพ่แบบนี้ว่า ถ้าอะไรที่ถูก ท่านจะสู้ยิบตาเลยแต่ถ้าอะไรมันอาจจะมีความ ผิดพลาดจากการกระทำของตัวท่านเองท่านจะรู้จัก อ่อนลงมาเพื่อที่จะปรับสมดุลปรับความเข้าใจกันก็ได้กับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นจะไม่ถึงขั้นแบบ ยอมหักไม่ยอมงอต่อให้มันจะมีอารมณ์เดือดอารมณ์อะไรในช่วงแรกๆนะพอไพ่ขึ้น เอ่อพระพระภิกษุสงฆ์นะคะแล้วก็มีรูปดอกบัว อ่าแล้วมีการแบบไพ่มันจะขึ้นสมณะละวางนั่นแหละค่ะมันก็คือการปล่อยวางได้ใน สิ่งต่างๆที่เข้ามากระตุ้นที่ทำให้เรา รักโลภโกรธหลงอะไรก็ตามแต่ท่านจะเยียวยาจิตของตัวเองแล้วมีสมาธิเกิดขึ้นนิ่งเป็นแล้วก็มองเห็นและผลเป็นนั่นเองนะคะ แล้วอยู่ในตำแหน่งการเงินท่านก็จะมีความรอบคอบในการหาเงินหารายได้ยังไงที่มัน จะได้มาแบบ อ่าเยอะๆได้มาแบบถูกต้องด้วยไม่ได้เอารัดเอาเปรียบใครไม่ได้ทำอะไรที่มัน นอกลู่นอกทางนอกกฎเกณฑ์ของสังคมนั่นเองนะคะโอ้โหสวยมาก เป็นเกียรติเป็นศรีนะคะหมายเลขสาม ศูนย์นะคะ อยู่ในตำแหน่งโยกหน้าลัคนาแล้วก็ตำแหน่ง ศูนย์พาหะเนี่ยเป็นหมายเลข สิบเจ็ด ตัวตนได้สามแปดเนาะโอเคก็เป็นเลขสวยทั้งนั้นคู่ธาตุลมคู่ธาตุไฟนะ อืมนะคะส่วนสามศูนย์เนี่ยอาจจะเป็นเลขที่ ที่บ่งบอกถึง ความ เขาเรียก active ความขยันและเป็นคนที่นำเลขศูนย์เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ประโยชน์กับตัวเองในการหาเงินหารายได้ อ่าเนี่ยออกสื่อออกสังคมโซเชียลท่านก็เป็นนะคะ ในช่วงที่เออเราไปแล้วมันเกิดประโยชน์ในธุรกิจการค้าท่านก็ รู้จักที่จะไปเปิดตัวเองแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ได้มีผลประโยชน์ท่านก็นี่ไงนิ่งๆให้เป็นเนี่ยประมาณนี้นะคะ ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยบ้านครอบครัวมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนท่านเสมอครอบครัวดีค่ะรักใคร่กันดีมากๆเป็นสังคมใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่ก็ได้ โอ้เป็นไพ่ที่แบบอืมเป็นสังคมจริงๆค่ะ อืมเป็นกลุ่มก้อนของคนที่เหมือนแรงสนับสนุนท่านเยอะมาก นะคะอยู่ในตำแหน่งลูกน้องบริวารด้วยลูกน้องเยอะลูกน้องซื่อสัตย์กตัญญูนะให้ความศรัทธาในตัวท่านและพร้อมที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อท่านได้ด้วยนะคะหรือท่านมี เอ่อญาติมีน้องๆมีลูกมีหลานเอ่อก็ดีกับท่านหมดเลยนะคะ และเป็นตำแหน่งเสี่ยงโชคด้วยได้หมายเลขแปดห้าเนาะแล้วก็ตำแหน่งศัตรูไม่มีศัตรูเลยนะคะเป็นภาพ เป็นภาพไพ่องค์พระพิฆเนศยืนอยู่แล้วบอกว่าสมบูรณ์พูนสุขนะมีอยู่มีกินร่ำรวยมั่งคั่งละค่ะไพ่ใบนี้นะคะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ขึ้นเทพปกปักรักษาถ้าแปลเรื่องคู่แสดงคู่ของท่านจริงใจกับท่านนะ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ก็ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ ก็คือพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันและเป็นเลขสี่หกคู่ธาตุน้ำด้วยนะ ต่อไปตำแหน่งสุขภาพให้ระวังเรื่องของสายตา อ่านะคะสายตาคอบ่าไหล่ ต้องเช็คสุขภาพในด้านนี้นะคะแล้วก็ ในตำแหน่งความเจริญรุ่งเรืองผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ พออยู่พอกิน นะคะก็คือ อยู่แบบ เขาเรียกว่ากับหัวหน้าเจ้านายก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะไม่มีการลดระดับของความ ผูกพันหรือการ support นะคะ ก็คือยังรักษาสถานะในการ support หรือในการ เอ่อ contact กัน ไว้ได้ดีตลอดก็ได้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะกับ ในสังคมทีมงานอาจารย์มองว่าดีนะคะ อยู่ในตำแหน่งการงานก็ครูบาอาจารย์ดีเนี่ยมั่นคงค่ะเพราะท่านรู้จักสัมมาคารวะ และท่านมีความสามารถด้วย ชอบศึกษาหาความรู้แสวงหาความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา จุดนี้แหละค่ะจึงทำให้ท่านเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะคะ เอ่ออิทธิพลคนสีเทาแม้ว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องแต่มันไม่แปลว่าทำผิดกฎหมายค่ะ แต่ท่านจะใช้การไปเกี่ยวข้องให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง การหาเงินหารายได้มากกว่าเพราะอยู่ในตำแหน่งโชคลาภแต่มันไม่ได้แปลว่าเราไปทำธุรกิจสุ่มเสี่ยงนะฮะ ก็มองไพ่ท่านก็ใบอื่นๆดีหมดนะคะ ตำแหน่งสรุปเป็นเท่าชะแรแก่ชรามันแปลว่าท่านเนี่ยมั่นคงทุกด้าน ยาวนานถ้ามีคู่รักก็อยู่เคียงข้างกันแบบเนี้ย มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มี เพื่อนร่วมงานมีลูกน้องบริวารดีนะคะก็คือจะยืนยาวทำงานอยู่จนเกษียณ ได้เลยนะคะนี่คือไพ่เทพสังหรณ์นะคะที่จะบอกเรื่องราวประมาณนี้กับชาวราศีกุมต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่ค่ะ ดวงความรักคนมีคู่ อ่าพลังงานไพ่ดีวิล เก้าดาบน่าจะเป็นประเด็นกันอยู่นะคะ คนมีคู่อาจจะมีเรื่องของ การนอกใจการมีมือที่สาม ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ ท่านกำลังแบบใช้ความคิดนะคะ ของตัวเอง แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งต้องเด็ดขาด จะไม่ ยอมอะไรจนจนตัวเองจะไปต่อไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังยอมท่านจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไป ไพ่อัศวินถ้วยควบม้าหันหลังให้เลยนั่นคือตัวท่านแล้วนะ คืออาจจะเป็นการยื่นคำขาด นะห้าดาบ ต่อให้จะผูกพันกันมานานแค่ไหนท่านบอกว่าท่านก็ไปได้ทิ้งได้ ถ้าคนคนนั้นไม่กลับตัวกลับใจไม่ทำตัวให้มันดีขึ้น ถ้าจะ เอ่อวังวนกับสิ่งเดิมๆอยู่อย่างนั้นน่ะไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนา ไม่แสดงถึงความชัดเจนกับท่านท่านก็ไม่ที่จะไปต่อแล้วดูตัวเขาบ้าง เขาบอกว่าเขาเขายังต้องการและอยากมั่นคงกับท่านอยู่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะทำไง เนี่ยค่ะเขาทุกข์นะ เขาทรมานใจแล้วตอนเนี้ย ไม่อยากเสียท่านไป เขาจะต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรให้มันเกิดเป็น เอ่อเขาเรียกว่า รูปธรรมไม่ใช่นามธรรมคือเนี่ยต้องชัดเจน ถูกตามคันคันลองคองธรรมคือกฎเกณฑ์กติกาของสังคมความรักต้องเปิดตัวต้องให้คุณค่าต้องแสดงต้องเปิดเผยเนี่ยตัวเขารู้แล้ว นะว่าจะต้องดำเนินการแบบไหนเพื่อที่จะให้ท่านได้รับเกียรติ ไม่ให้ถูกครหาดินทาคนพูดโน่นพูดนี่อืมมันจะต้องไม่เกิดขึ้นอะไรประมาณเนี้ย สิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้นท่านจะต้อง ได้รับการยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันปิดบังมานาน ในความสัมพันธ์จะถูกเปิดแล้วค่ะต่อไป ก็จะมีความสุขในความรัก นะคะละทิ้ง อะไรที่มันเป็นประเด็นปัญหาให้มันจบไป นะคะจะไม่ เอ่อเขาเรียกว่ากลับมาเป็นตัวบั่นทอนจิตใจอีกต่อไป ต่อไปนี้ เขาจะยกย่องให้เกียรติเนี่ย เปิดตัวท่านรักท่านคนเดียว พฤติกรรมที่เขาเคยทำมันจะไม่เกิดขึ้นอีก เขาจะให้คำมั่นสัญญา อ่าบางท่านถึงขั้นแบบไม่รู้สิสาบงสาบานอะไรหรือเปล่า นะ อันนี้คือคำพูดคำสาบานก็แปลอย่างนั้นได้ด้วย ที่จะรักและจริงจังจริงใจกับท่านนั่นเองนะคะ ดูข้อความที่เขาอยากบอกนะคะ ผ่านไพ่นะ ข้อความที่เขาอยากบอกเขาอยากบอกว่ายังไง เขาไม่อยากที่จะอยู่ในช่วงของการเหมือนเล่นเกมหรือ อะไรแบบนั้น เขาต้องการความชัดเจนจริงๆ เขาจะทำให้มันชัดเจน นะ เขาบอกเลยเขาจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงในเรื่องราวที่ ที่อ่านมาทั้งหมดนั่นแหละค่ะ ความในใจเขาเนาะ เอ่อเขาบอกว่าเขารอคุณอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะ เขารอคุณอยู่นะคะ I have been waiting for you right here นะ อีกอันนึงนะคะ ถึงแม้ความรักตอนนี้มันจะวุ่นวายและมีปัญหาอะไรก็ตาม เขาบอก เขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ต่อสู้เพื่อคุณค่ะ Until this love seem hard I will fight for it นะ นี่คือข้อความจากเขาค่ะ ขอดูจากไพ่ Romance Angel ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาอยากให้คุณน่ะ ลืมอะไรที่มันอาจจะมีเรื่องบาดหมาง ไม่สบอารมณ์ทำให้ท่านทุกข์ ขอให้ลืมแล้วปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไป release your ex เรามาเริ่มต้นกันใหม่นั่นแหละค่ะ อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาระหว่างเรา ขอให้มันผ่านไปนะ ขอให้คุณเคลียร์มันออกไปให้หมด เขาไม่อยากให้คุณติดค้างอะไรที่ไม่สบายใจอยู่ในใจ เขาบอกเขาพร้อมที่จะดูแลคุณและอยู่กับคุณ ขอให้คบกันแบบมีความ จริงใจแล้ว ต่อไปนี้เขาจะจริงใจนั่นแหละค่ะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ให้ท่านสบายใจด้วย ทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนธรรมชาติไม่ได้เสแสร้งอ่ะ เขาจะ แสดงออกความรู้สึกที่แท้จริง ที่จะบังเกิดขึ้นกับท่านนะ และไม่อยากเห็นท่านทุกข์ด้วยแหละ ที่เขาต้องทำแบบนี้ เขาอยากให้ท่านมีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีกุม คนโสดปักนี้นะคะ พลังงานท่านเป็นแบบไหน ว้าว ดีมากเลยค่ะ ราชินีถ้วย อืม ไพ่ถ้วยก็คือความรักที่จะบังเกิดขึ้น อาจจะรู้จักใครคนนี้เพราะเรื่องของงาน ท่านอาจจะคอนแทคในเรื่องของงานทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนมีพลังความรู้ความสามารถ เป็นคนที่ มี energy บวกมากๆอ่ะ อยู่ใกล้แล้วทำให้เรามีความสุข ทำให้ เอ่อ มีพลังงานอยากที่จะ active กับการทำมาหากินเหมือนเขาก็ได้ เขาเป็นคนทำงานเก่งมีความรับผิดชอบ มีความหล่อมีความสวยเนี่ยแหละ มันทำให้ สิ่งเหล่านี้มันดึงดูดท่านมากๆ ดึงดูดให้ท่านอยากเข้าหาเขา อยากเปิดใจกับเขานะคะ อืม แปดเหรียญที่สำคัญเขาทำงานเก่งอ่ะ ท่านประทับใจเนี่ย เออ นะคะ อยากติดต่ออยากคอนแทค แต่ท่านก็ยัง เหมือนกับรอให้มัน เออ ชัดเจนกว่านี้ก่อน เหมือนท่านก็ยังยับยั้งใจตัวเองนะ แต่ก็ ไม่ ไม่ปิดกั้น คือน่าจะแบบ ไม่ได้ไปรุกใครอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปแบบนั้น ขอให้เขาเข้ามาเอง แล้วแสดงความชัดเจนให้มากกว่านี้ นะ ท่านจะรอท่าทีของเขาที่ชัดเจน พลังงานไพ่หกถ้วย อ่ะ คนคนนี้น่าจะต้องเข้าหาท่านก่อนจริงๆแหละ นะคะ มา มาตีสนิท มาทำความรู้จักเนี่ย นะคะ บางท่านรู้จักกันเพราะงาน หรือบางท่านรู้จักกันมานาน แต่ แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดจะจีบ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาอยากจีบเพราะท่านโสดแล้วไงเนี่ย ที่จริงเขาแอบชอบ แอบชอบท่านมานานแล้ว คนคนนี้นะ ปลื้มชอบมานาน ตอนนี้จะได้แสดงออกแล้ว ไม่ว่าเขาจะอยู่ เอ่อ รู้จักท่านอยู่ที่ทำงานเดียวกัน หรือ รู้จักท่านเพราะการเดินทางท่องเที่ยวแล้วไปเจอกัน และจากนั้นก็อาจจะมีคุยคุยบ้าง แต่ยังไม่กล้าเปิดความในใจ แต่เที่ยวนี้เขาจะบอกความรู้สึกและความในใจของเขากับท่านนะคะ เพราะตัวท่านก็จะไม่เปิดใจกับใครง่ายก่อน แม้ชอบก็เก็บอาการแหละให้ท่านนะ แต่ตัวเขาจะเปิดแล้วนะ เปิดแบบชาญฉลาดไม่ให้ ไม่ให้ใครรู้แบบเออตัวเอง เขาเรียกว่ารักษาภาพลักษณ์ตัวเองมากๆคนคนนี้ แต่เขาจะทำแบบเนียนๆแล้วทำให้มัน ดูแล้ว มันเป็นธรรมชาติอะเป็นความรู้สึกที่ เอ่อ มันเป็นไปโดยอัตโนมัติหรือธรรมชาติมากกว่า แต่มีการวางแผนนะ ที่จะเข้าหาอาจารย์บอกก่อนเลยนะคะ โอเค ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้มีความสุข สมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ